เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เอ็น บี เอ Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ เอ็น บี เอ Mania ก็อยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่คอนเทนต์หลังเกมในวันนี้ค่ะ เราไปมุ่งหน้าสู่แสน sub อย่าลืมกดไลค์นะจ๊ะ
ช่วยกด sub ให้ด้วยนะครับ ตามสถิติของ เอ็น บี เอ Mania แล้วจากเมื่อวาน สามสิบจุดเก้า วันนี้เหลือ สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ
โอ้โห
ที่ช่วยกด sub ให้พวกเราด้วยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ วันนี้ค่ะมีการแข่งขันทั้งหมด ห้า เกม เป็นเกมใหญ่ถ่ายทอดสดโดย ที เอ็น ที ทั้งหมด สอง เกมค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่เกมแรกเลยค่ะ Dallas Mavericks เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Golden State Warriors
สำหรับเกมวันนี้ครับถือว่าเป็นเกมแรกนะครับในมินิซีรีส์ที่ทั้งคู่จะต้องเจอกัน สอง เกมนะครับและเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมแรกเช่นเดียวกันครับที่ Golden State Warriors ไม่มี สอง เซนเตอร์ตัวหลักครับนั่นก็คือ James ไวส์แมนและก็เควอนลูนี่ครับทั้ง สอง คนเนี่ยมีอาการบาดเจ็บ คนหนึงเจ็บที่ข้อมือนะครับอีกคนหนึงเจ็บที่ข้อเท้า แต่วันนี้ครับพวกเขามีการปรับเปลี่ยนนิดนึงครับ steph เคอร์เนี่ยเอาฮวนทอสคาโนแอนเดอร์สันครับขึ้นมาเป็นผู้เล่น
ค่ะ
power forward หรือว่าตำแหน่งสี่นะครับแล้วก็เอา dramond green เนี่ยไปยืนเป็นเซนเตอร์หรือว่าตำแหน่ง ห้า ทั้ง สอง คนเนี่ยนะครับมีความสูงหกฟุตหกนิ้วเท่านั้นนะครับหรือว่า
ค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนติเมตรเท่านั้นเอง
อืม
แต่วันนี้พวกเขาสู้กันได้อย่างเต็มที่จริงๆครับพอเปิดเกมขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยครับนั่นก็คือความกระตือรือร้นในการเล่นครับ การถ่ายบอลต่างๆนะครับการเคลื่อนที่ตัวต่างๆเนี่ยวันนี้แม้แต่แอดมินตูเนี่ยยังงงนะครับนั่งดูอยู่ด้วยกันเนี่ยโอ้โหเห็นถ่ายบอลกันเร็วมากๆเร็วจนเขาต้องทักเลยว่าโอ้โหวันนี้มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยถ่ายบอลจ่ายบอลกันแบบ
ใช่ค่ะ เร็วมากเลยนะคะ ดูมีพลังเหลือเกิน
สุดๆจริงๆครับ steph curry เนี่ยก็ยังคงเป็น steph curry คนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นการยิงสามคะแนนของเขาเนี่ยก็ยังคงเฉียบคม
อือ
การลุยเข้าไปทำแต้มการเคาะการสร้างจังหวะการปิดแต้มต่างๆของตัวเองครับรวมถึงการสร้าง play กับเพื่อนวันนี้เขาก็ยังคงทำได้ดีวิ่งหาพื้นที่เรียกว่าป่วนการเล่นเกมรับของ Dallas Mavericks ได้เป็นอย่างดีในส่วนของฮวนทอสคาโนแอนเดอร์สันครับคนนี้คือชาวโอ๊กแลนด์โดยกำเนิดเลยนะครับตั้งแต่เติบโตขึ้นมาเนี่ย
อือฮะ
Golden State Warriors คือทีมที่เขารักเขาติดตามเชียร์มาโดยตลอดครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวก็ได้มาเข้าร่วม เอ็น บี เอ เข้าร่วมอยู่กับทีม Golden State Warriors ที่เขาเติบโตมาแล้วก็เชียร์มาโดยตลอดนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวโอ๊กแลนด์จริงๆนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ที่สามารถโอ้โหลุยตะลุยมาต่อสู้มาไม่ผ่านการ
อืม
draft ด้วยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยความมุ่งมั่นความทุ่มเทต่างๆมันตอบแทนเขาแล้วครับวันนี้ลงมาเป็นตัวจริงและเขาก็อยู่กับเกมมากๆครับมีโฟกัสมีสมาธิกับเกมไม่ว่าจะเป็นการ
อืม
run play ต่างๆครับการเล่นเกมรับเนี่ยเขาอยู่กับเกมตลอดเลยจริงๆครับไม่มีหลุดจังหวะไหนควรยิงก็ยิงจังหวะไหนไม่ควรยิงก็ไม่ฝืนครับส่งให้กับเพื่อนแล้วสุดท้ายเนี่ยไอการถ่ายบอลต่างๆเนี่ยมันก็เปิดพื้นที่ให้ตัวเขาเนี่ยทำแต้มได้อย่างง่ายดายครั้งแล้วครั้งเล่าครับเช่นเดียวกับแอนดรูว์วิกกินส์ครับที่วันนี้เนี่ยช่วยทีมยิงสามคะแนนช่วยข้ามเข้าไปทำแต้มเอาฟาวและโดยเฉพาะการเล่นเกมรับครับวันนี้เนี่ยเห็นหลายต่อหลายครั้งเลยครับต้องปะทะกับคริสแตป
อ่าฮะ อือฮึ อืม
porzingis ที่โห ตัวแค่ไหล่เท่านั้นเองนะครับหันมาเนี่ย porzingis ชูก็ไปโดนตีแป้นสบายๆ
ใช่ค่ะ เออ
แต่เขาก็พยายามสู้เต็มที่จริงๆครับแล้วก็ระวังเรื่องการฟาวล์ซึ่งวันนี้ก็ทำได้ดีจริงๆ แต่ story วันนี้ครับไม่พูดถึงไม่ได้ครับนั่นก็คือ สอง คนครับเคลลี่อูเบรจูเนียร์ครับกับ
ค่ะ เออ
dramond green เรามาเริ่มกันที่เคลลี่อูเบรจูเนียร์ก่อนครับวันนี้นี่มันเป็นวันแห่งชีวิตของเขาจริงๆครับ
สุดยอดจริงๆนะคะวันนี้ค่ะ
สุดยอดมากๆครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยเขายิงสามคะแนนในช่วงแรกๆเนี่ยครับยิง
อ่าฮะ
ยี่สิบห้า ครั้งเข้าแค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เป็นยังไงครับยิง สิบ เข้า เจ็ด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับฟังไม่ผิดนะครั่บสุดยอดมากๆและไม่ใช่แค่การยิงสามคะแนนเท่านั้นครับการลุยเข้าไปทำแต้มเนี่ยมันวันนี้ก็เต็มไปด้วยความมั่นใจ
นี อืม
การทะลวงวงในยัดห่วงต่างๆเนี่ยวันนี้เคลลี่อูเบรจูเนียร์เนี่ยมาอย่างเท่จริงๆโอ้โหไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับต่างๆเนี่ยวันนี้ดูเขาคึกคักเขามีส่วนร่วมกับเกม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เล่นด้วยความมั่นใจจริงๆครับรวมไปถึง dramond green อีกคนนึงครับก่อนหน้านี้เนี่ยผลงานของเขาค่อนข้างแย่มากๆครับค่อนข้างไปทางเน่าเลยด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นการยิงสามคะแนนการยิงระยะกลางต่างๆเนี่ยเรียกว่าคู่แข่งเนี่ยสามารถปล่อยและท้าให้ยิงได้เลย
ค่ะ อือฮะ
วันนี้เขารู้ตัวครับเขาไม่พยายามยิงสามคะแนนเลยนะครับแต่รอเข้าทำครับมันจะเป็นการรอ
ค่ะ
pick and roll รอส่งสวยๆแล้วก็เจ้าเจ้าตัวนี้ก็ไปจบแต้มที่ใต้แป้น หรือว่ายัดห่วงงามๆและมากไปกว่านั้น วันนี้เขาคือสาเหตุสำคัญจริงๆครับที่ทำให้ Golden State Warrior เนี่ยไหลลื่นไหลลื่นเป็นน้ำมันเครื่องจริงๆการ assist ของเขาวันนี้ทำไปถึง สิบห้า ครั้งนะครับโอ้โหเรียกว่าเยอะมากๆเลยทำให้พวกเราเนี่ยนะครับเห็น
จริงค่ะ
play สวยๆ เวลาจ่ายตัดหลังคู่แข่งเนี่ยครั้งแล้วครั้งเล่า
อืม
ผู้เล่นของ Warrior เนี่ยเข้าไป lay up ง่ายๆ เข้าไปยัดห่วงง่ายๆ สวยงามมากๆนะครับนี่คือการจ่ายของ dramond green ครับทุกอย่างในหัวเนี่ยแผนต่างๆของ Golden State Warrior เนี่ยอยู่ในหัวของ
อืม
dramond green หมดเลยครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ผู้เล่นตัวจริงของ Golden State Warrior เท่านั้นนะครับที่ทำได้ดี
อือฮะ
ทัพสำรองของพวกเขานำโดยเดเมียนลีเนี่ยครับน้องเขยของ steph curry รวมไปถึงไมเคิลมัลเดอร์ครับทั้งสองคนนี้คือผู้เล่นที่ไม่ผ่านการ draft ทั้งหมดเลยนะครับแต่วันนี้ก็มีผลงานที่ดีครับเรียกว่าลงมาแล้วเนี่ยทีมของพวกเขาไม่ยวบเลย
ค่ะ
ช่วงท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างช่วง quarter ที่สาม quarter ที่สี่เนี่ยบีบให้
อะฮะ
Dallas Mavericks ทำแต้มได้แค่ ยี่สิบ แต้มนะครับใน quarter ที่สาม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ quarter ที่ สี่ ทางสตีฟเคอร์เนี่ยเขาดูทรงเกมอยู่นะครับว่าถ้าสมมุติว่า
อือฮะ
Dallas Mavericks เนี่ยมีการ run กลับมาครับในช่วง quarter ที่สี่เนี่ยเขาก็จะเอา Stephen Curry กับ Draymond Green เนี่ยกลับลงมาทำการแข่งขันต่อ
อือฮึ
แต่ปรากฏว่าคนในสนามครับของ Golden State Warrior เนี่ยทำได้ดีทุกคนเลยครับเรียกว่าไล่อัด Dallas Mavericks ต่อเนื่องแม้ไม่มี Stephen Curry ในสนามก็ตาม วันนี้เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ทั้ง Stephen Curry กับ Draymond Green นี่พักยาวเลยครับในช่วง
อืม
quarter ที่สี่เนี่ยนั่งเชียร์นั่งเฮฮาสนุกอยู่ข้างสนาม ดูพลพรรคของ Golden State Warriors สร้างผลงานที่มันประทับใจแฟนๆ เป็นอย่างยิ่ง และผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับเคลลี่อูเบรจูเนียร์ครับวันนี้ สี่สิบ แต้ม แปด rebound สอง assist นะครับ field goal หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ สาม คะแนนยิง สิบ เข้า เจ็ด เลยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกครับ Stephen Curry ครับวันนี้ ยี่สิบแปด แต้ม สาม rebound หก assist field goal ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ dramond green ครับวันนี้ สิบเอ็ด แต้ม หก rebound สิบห้า assist เป็น double double นะครับ field goal ห หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับในเกมวันนี้นะครับเหมือนเป็นวันที่โชคร้ายมากๆนะครับของ
อ่า
Dallas Mavericks จริงๆครับ
ใช่ค่ะ สงสาร luka มากเลยค่ะ
ใช่ครับ
บอบช้ำจริง
วันนี้มาเจอเกมแห่งชีวิตของ Kelly Oubre ครับโอ้โหวันนี้กดไป สี่สิบ แต้มไม่น่าเชื่อจริงๆว่าเขาจะทำได้ผลงานได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้
ๆอืม ค่ะ
และไม่ใช่แค่นั้นนะครับอย่างที่บอกว่า dramond green ครับวันนี้นี่กลายร่างตอนแรกเป็น point forward ใช่ไหมครับวันนี้ลงฐานะเป็นเซนเตอร์ตัวจริงเนี่ยนะครับก็กลายเป็น
อ่าฮะ
point center การทำ สิบห้า assist วันนี้ของ dramond green เนี่ยไม่ใช่การทำ assist ที่มากที่สุดในชีวิตของตัวเขาเองนะครับเขาเคยทำไว้ สิบหก ครั้งครับแต่ในฐานะที่เป็นเซนเตอร์เนี่ยทำให้เขาวันนี้นะครับกลายเป็นผู้เล่นคนที่สามนะครับต่อจากนิโคลาโยคิชกับวิลเชมเบอร์เลนเนี่ยนะครับที่สามารถเป็นเซนเตอร์ในฐานะตัวจริงเนี่ยแล้วมี assist อย่างน้อย สิบห้า ครั้งครับโอ้โหวันนี้นี่ยอดเยี่ยมจริงๆและด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมของทั้งสองคนเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหโดนวิพากษ์วิจารณ์ผลงานที่มันย่ำแย่จริงๆแต่วันนี้เขาทำได้สุดยอดจริงๆครับควรค่าแก่การคารวะสามครั้งครับ
ค่ะ อืม มาค่ะหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สามโอ้โหวันนี้เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับของ Golden State Warriors ที่สุดในฤดูกาลนี้แล้วจริงๆครับการทำระดับ
อ่าฮะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้มเนี่ยเป็นการทำแต้มมากที่สุดของทีมเขาในฤดูกาลนี้นะครับการถ่ายบอลต่างๆการการเล่นต่างๆของ Golden State Warriors วันนี้เนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆครับการ assist ทั้งหมดวันนี้
อืม
สามสิบเจ็ด ครั้งนะครับกับการยิงลง ห้าสิบเอ็ด ครั้งถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆพวกเขาลงสนามในการเล่นแบบ
ค่ะ
small line up นะครับแต่มีการ rebound ที่มากกว่าทาง Dallas Mavericks ไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับถือว่าเป็นเกมที่แฟนๆ
อืม
Golden State Warriors ดูไปแล้วก็มีความสุขไปจริงๆครับ
ในฝั่งของ Dallas Mavericks การเล่นวันนี้คือการแข่งขันแบบ สอง วันติดค่ะ หลังจากที่เอาชนะ Atlanta Hawks มาได้ แต่นั่นก็ไม่ใช่ข้ออ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะผู้เล่นอยู่กันครบถ้วนไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้น แต่ปัญหาที่เราเห็นชัดเจนในเกมวันนี้คือการเล่นเกมรับค่ะ ดูแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถต้านทานพลังเกมบุก small line up ของ Golden State Warriors ได้เลย
จริงครับ
จะมีก็เพียง luka ค่ะกับ Kristaps Porzingis ที่สามารถทำแต้มให้กับทีมบ้าง แต่ตัวจริงคนอื่นอีก สาม คนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Maxi Kleber Dorian Finney-Smith หรือจอร์ลิชาสันค่ะทั้ง สาม คนเนี่ยทำแต้มรวมกันได้แค่ สิบสาม คะแนนเท่านั้นเอง ตูนเนี่ยที่ดูเกมอยู่ในวันนี้รู้สึกเลยค่ะว่าทั้ง สาม คนเนี่ยเขาไม่มีพลังไม่มีไฟในการเล่นเลยทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ
อืม
ผู้เล่นของ Golden State Warriors นะคะสูงที่สุดเนี่ยคือ หก ฟุต เจ็ด นิ้วหรือ สองร้อยหนึ่ง เซนติเมตร นั่นก็คือแอนดรูว์วิกกินส์ค่ะกับเคลลี่อูเบรจูเนียร์แต่ว่าพวกเขาเนี่ยสามารถทำแต้มวงในได้มากกว่า Dallas Mavericks
อืม
นี่คือสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นจริงๆ ยังดีนะคะเนี่ยที่ได้ทัพสำรองมาช่วยไม่ว่าจะเป็นเชเรนแบรนสันค่ะกับทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์เนี่ยที่มาช่วยทำแต้มได้บ้างไม่อย่างนั้นเนี่ยเละเทะไปกว่านี้อีก
จริงครับ
จากที่ผลัดกันนำผลัดกันตามกว่า สิบเอ็ด ครั้ง เสมอกันอีก สิบสอง ครั้งค่ะในช่วงครึ่งหลังนะคะโหโดนอัดอีกเป็นชุดในช่วง quarter สามค่ะ quarter สี่เปิดมาในเราก็กะว่าเอออาจจะดีขึ้นบ้างไหนได้โดนอัดกลับหนักเข้าไปอีกค่ะ
อืม
แล้ววันนี้นะคะ สงสาร luka เลยทีเดียวค่ะ แพ้เป็นแบบไม่เป็นท่าเลยทีเดียวและผลงานของผู้เล่นในวันนี้ luka ดอนชิก ยี่สิบเจ็ด แต้ม หก rebound หก assist field goal สี่สิบเปอร์เซ็นต์คริสตัป porzingis ยี่สิบห้า แต้ม ห้า rebound สาม assist field goal ห้า สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนยิง แปด เข้า ห้า ค่ะ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มที่แล้วจริงๆ จบเกม Golden State Warriors เอาชนะ Dallas Mavericks ไปได้อย่างยอดเยี่ยม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบหก สิ่งดีๆของ Dallas Mavericks ในวันนี้ก็มีเพียงผลงานของ Kristaps Porzingis ค่ะ ที่ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าทางทีมจะเบรกเขานะคะ เพื่อเฝ้าระวังอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า แต่ดูแล้วเนี่ยค่ะ อาการของเขาเนี่ยคงจะดีขึ้นตามลำดับ ตอนแรกเนี่ยทางทีมก็คงกะว่าจะเอา porzingis มาเพื่อจะขยี้วงในของ Golden State Warriors แต่ไหนได้ค่ะ โดน Golden State Warriors ขยี้ซะแทน
คือจริงๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องการเล่นเกมรับอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆ ลองสังเกตนะครับ ในจังหวะที่ Golden State Warriors ไม่มี dramond green ไม่มี Stephen Curry เนี่ย คนอื่นๆ ในทีมเนี่ยเขามีผลงานที่ดีกว่า Dallas Mavericks ในช่วงที่ไม่มี luka ดอนชิกกับ Kristaps porzingis ในจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นความแตกต่างอีกหนึ่งอย่างครับเพราะว่าในยามที่ไม่มี
อ่าฮะ อ่าฮะ
luka ไม่มี porzingis แล้วเนี่ยคนอื่นๆเนี่ยก้าวขึ้นมาแทนไม่ได้ไล่ยังไงก็ไล่ Warrior ไม่ทันจริงๆครับและสำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟน Dallas Mavericks เนี่ยนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยในยามที่ทีมชนะนะครับเขาจะมีการมอบเข็มขัดแชมป์เหมือนเป็นเข็มขัดแชมป์มวยเนี่ยนะครับเป็นเข็มขัดให้กับผู้เล่นที่มีการเล่นเกมรับยอดเยี่ยมประจำเกมของพวกเขานะครับเฉพาะเกมที่ชนะนะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นอย่างวิลลี่คอลลี่สไตน์ครับเวสอีวองดูหรือจะเป็นจอร์จริชาร์ดสันเนี่ยจากเกมวันนี้เนี่ยน่าจะลิฟเข็มขัดออกให้หมดเลยครับเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยวันนี้ผู้เล่น Dallas Mavericks ทุกคนเนี่ยเกมรับแย่จริงๆครับโอ้โห
เออ เหมือนเหนื่อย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 ยังไงชอบคนนะคะและเกมหน้านะคะยังคงอยู่ที่นี่ค่ะ
จริงครับ
เป็นมินิซีรีส์เกมที่ สอง อย่างที่บอกค่ะ วันอาทิตย์ แปดโมงครึ่งมาดูสิคะว่า Dallas Mavericks เนี่ยจะสามารถเอาพลังกลับคืนมาได้ไหม แล้วเอาชนะ Golden State Warriors ได้หรือเปล่าอ่ะ เราไปต่อกันที่เกมถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาเกม สอง ของวันผ่าน ที เอ็น ที นั่นก็คือ LA Lakers เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Denver Nuggets
สำหรับเกมวันนี้ของ Denver Nuggets เนี่ยพวกเขาเนี่ยมาด้วยความมุ่งมั่นจริงๆนะครับและเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมแรกของทั้งคู่นะครับ
อือฮึ
หลังจากที่เจอกันในเพลย์ออฟที่ผ่านมาใน bubble ครับวันนี้ Denver Nuggets จะไม่มีแกรี่แฮร์ริสครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บบริเวณลำตัวด้านซ้ายนะครับวันนี้ทีมจึงให้พักทำการแข่งขันไปก่อนเฝ้าระวังกันเป็นวันๆดูอาการกันเป็นวันๆถ้าลงไหวค่อยมาทำการแข่งขันครับดังนั้นทั้งทีมเนี่ยก็เลยปรับผู้เล่นห้าตัวแรกใหม่ครับเอาจาไมเคิล
อ่าฮะ
green ขึ้นมาเป็นผู้เล่นห้าตัวแรกแทนแน่นอนครับทีมของพวกเขานำโดยผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนคนล่าสุดนะครับนั่นคือนิโคลาโยคิชครับหนึ่งในตัวเต็ง เอ็ม วี พี ของฤดูกาลครับเขากำลังมีผลงานที่ร้อนแรงมากๆนะไม่ว่าจะเป็นการยิงทุกระยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวงในระยะกลางวงนอกสามคะแนนการลุยเข้าไปเอาฟาวล์การถ่ายบอลให้กับเพื่อนเรียกว่าตอนนี้นิโคลาโยคิชถือว่าเป็นเซนเตอร์ระดับท็อปเป็นอันดับหนึ่งของลีกก็ว่าได้ครับสู้กับโจเอมบีได้อย่างสนุกจริงและแน่นอนเกมวันนี้เนี่ยเป็นที่จับตามองจริงครับเมื่อเขาต้องเจอกับ LA Lakers ที่นำโดย LeBron James ครับวันนี้นิโคลาโยคิชเปิดมาเนี่ยนะครับแสดงให้ทุกคนเห็นเลยครับว่าเขามีทักษะในการเล่นที่มันเหนือชั้นกว่ามาร์คกาซอลแบบชัดเจนเลยครับโดยเฉพาะในช่วงที่มาร์คกาซอลเนี่ยอยู่ในขาลงแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการข้ามเข้าไปทำแต้มการโพสต์วงในพลิกเข้าไปยิงเนี่ยมาร์คกาซอลเนี่ยโหต้านทานไม่ไหวจริงๆครับเพราะว่าไม่ไม่ทันครับเพราะว่านิโคลาโยคิชตอนนี้เนี่ยถือว่าคล่องกว่าไวกว่า
ตามไม่ทันจริงๆค่ะ
สดกว่าครับนี่คือนิโคลาโยคิชจริงๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไปเจอปัญหาการฟาวล์นะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังมันเลยทำให้เกมวันนี้ของนิโคลาโยคิชเนี่ยไม่ได้ร้อนแรงอย่างที่แฟนๆเนี่ยคาดเอาไว้ครับแต่ไม่เป็นไรครับในช่วงต้นเกมเนี่ยถือว่าเขาทำได้ดีแล้วก็ออกนำไปก่อนนะครับรวมไปถึงจามาลเมอรี่อีกหนึ่งคนครับและก็จาไมเคิล green ครับที่ขึ้นมาเป็นผู้เล่นห้าตัวแรกทั้งสองคนเนี่ยเสริมในการทำแต้มให้กับนิโคลาโยคิชได้เป็นอย่างดีจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นการยิงสามนะครับการลุยเข้าไปทำแต้มการยิงระยะกลางการ rebound ต่างๆเนี่ยถือว่าทั้งสามคนในช่วงครึ่งแรกเนี่ยทำให้เดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยออกนำไปก่อนอย่างสบายใจเลยครับเรียกว่ามีทรงเกมที่ดีมากๆวันนี้ดูไปนี่ก็คือหืมสะใจจริงๆสู้กับ lakers ได้อย่างเป็นอย่างดีเลยครับเสียงดัง
แหมเสียงดังใหญ่เลยนะ
เชียร์อย่างเสียงดังเลยครับแต่สุดท้ายเสียงเหล่านี้มันก็ค่อยๆเงียบลงครับในช่วงครึ่งหลังครับโอ้โหเหมือนหนังคนละม้วนจริงๆ
ค่ะ
ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าใจคำว่าหนังคนละม้วนเนี่ยมาดูเกมวันนี้เลยครับครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหทำไงก็ดีไปหมดเลยวงในวงนอกสลับกันไปมาแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังเท่านั้นแหละครับโอ้โหไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ยิงยังไงก็ไม่ลงนะคะพี่เน่เข้าไปครึ่งลูกแล้วก็กระเด้งออกอีก
นั่นสิครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้น โอ้มันยากไปหมดเหมือนห่วงมันตีบเนี่ยแหละครับแม้ว่าพวกเขาเนี่ยครับจะได้ทั้งไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์มอนเช่มอริสทั้งสองคนเนี่ยในฐานะทัพสำรองเนี่ยช่วยทำแต้มต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่ไหวจริงๆครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยมีการเล่นเกมรับแบบโซนครับเล่นแบบ สองสาม เนี่ย
อ่าฮะ
ในช่วงตอนในในตอนแรกๆเนี่ยโอเคถือว่าทำให้ LA Lakers เนี่ยป่วนได้พอสมควรแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังอย่างที่บอกว่าหนังคนละม้วนครับการเล่นเกมรับของ Denver Nuggets นี่ก็โดนตีแตกหมดเลย LA Lakers นี่ทะลวงเลยโดนสวนกลับโดนยิงโดนจ่ายเรียกว่าเปิดตำรารับไม่ทันจริงๆครับจากที่นำมาอยู่ดีๆเนี่ยค่อยๆโดนไล่อัดมาเรื่อยๆอัดมาเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าสู่ช่วงกลาง
อือฮึ ค่ะ
quarter ที่สามพอตั้งแต่กลาง quarter ที่สามเนี่ยโดน LA Lakers เนี่ยอัดเป็นชุดเลยนะครับ
เออ
สิบห้าศูนย์ run แบบเงียบกิ๊บเลยแฟนๆเดนเวอร์นักเก็ตนี่งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตอนแรกๆมันดีอย่างนี้ตอนหลังโดนอัดแบบนี้เรียกว่าเรียกว่าเบลอเลยครับเมาหมัดเรียกว่าตอนนี้เมาหมัดพอเข้าสู่
นั่นน่ะสิคะ อืม
quarter ที่สี่ยังโดนยังโดนอัดต่อเนื่องอีกครับ
ค่ะ
เรียกว่าตั้งแต่ quarter ที่สามเข้าสู่ quarter ที่สี่ run ทั้งหมดเนี่ย สิบเก้าศูนย์ นะครับไม่ไหวจริงๆครับเปรียบไปแล้วเนี่ยนะเหมือนคนกำลังเมาหมัดครับโอ้โหทำยังไงมันก็ฟื้นไม่ไหวครับ
โอ้โหเซเลยนะอ่า
สุดท้ายแพ้ไปแบบพังๆครับผลงานของทีมในวันนี้ครับจามาลเมอรี่ครับยี่สิบแต้มสาม rebound ห้า assist field goal สี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์นิโคลาโยคิชครับสิบสามแต้มสิบ rebound หก assist ครับ field goal สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับในเกมวันนี้เนี่ยแม้ว่าผลงานของนิโคลาโยคิชเนี่ยจะไม่ร้อนแรงสมกับเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนที่ผ่านมาก็ตามนะครับแต่วันนี้เขาสามารถทำ double double ได้นะครับเป็นเกมที่ ยี่สิบเอ็ด ติดต่อกันแล้วนะครับยังคงสร้างสถิติต่อไปเรื่อยๆอย่างที่เคยบอกนะครับว่าสถิติตลอดกาลของ เอ็น บี เอ เนี่ยคนที่สามารถทำ double double ติดต่อกันได้มากที่สุดคือ สามสิบสี่ เกมนะครับนั่นก็คือบิลวอลตันพ่อของลุควอลตันโค้ชแซคคราเมนโตคิงส์เนี่ยแหละครับตอนนี้นิโคลาโยคิชเนี่ยทำเป็นเกมที่ ยี่สิบเอ็ด ติดต่อกันแล้วนะครับเรามาติดตามกันดูดีกว่าครับตรงนี้เนี่ยน่าลุ้นมากๆสุดท้ายแล้วนิโคลาโยคิชจะทำได้ไหมจะทำลายสถิติได้ไหมเขาคืออันดับสองตลอดกาลของ เอ็น บี เอ ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับและด้วยผลงานที่ย่ำแย่วันนี้นะครับของ Denver Nuggets โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่พวกเขาไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ครับว่า เขาจะเป็นทีมระดับคว้าแชมป์ได้หรือเปล่า โดยเฉพาะในเกมถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาแบบนี้นะครับ มันทำให้บรรดาสื่อแฟนๆทั่วประเทศของบ้านเขารวมไปถึงแฟนๆทั่วโลกด้วยในวันนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยจับตามองคู่นี้มากๆ
อ่าฮะ
เพราะมันเป็นคู่ค่อนข้างใหญ่มากๆ ทีมระดับท็อปทั้งสองทีม
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเดนเวอร์นักเก็ตเวลาเจอกับทีมระดับแชมป์ระดับท็อปท็อปผู้เล่นแบบนี้เนี่ยนะครับเขาก็ยังผ่านไปไม่ได้จริงๆครับ ดังนั้นในจุดนี้นะมันจึงยังคงเป็นคำถามเดิมๆครับว่า
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยเขาพร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้าไปสู่ในทีมระดับที่จะเป็นการลุ้นแชมป์คว้าแชมป์ให้ได้แบบนี้เนี่ยมันยังคงเป็นคำถามคาใจแฟนๆต่อไปครับวันนี้เนี่ยนะครับมีอยู่
อืม
สอง จุดเลยครับชัดเจนมากๆที่พวกเขาเป็นรอง LA Lakers แบบสู้กันไม่ได้เลยนั่นคือการเล่นวงในครับการเก็บแต้มใต้แป้นการยัดห่วงการ
อ่าฮะ
layup ต่างๆเนี่ยครับวันนี้พวกเขาเป็นรองถึง ยี่สิบสี่ แต้มนะครับ หกสิบหกต่อสี่สิบสอง
เยอะมากเลยค่ะ อือฮึ
และอีกจุดหนึ่งนั่นคือการเล่นเกมสวนกลับการเล่นเกมเร็วต่างๆเขาก็เป็นรองเป็นเท่าตัวเลยครับ ยี่สิบห้า
ค่ะ
ต่อ สิบสอง สองจุดนี้เนี่ยครับมันเป็นช่องว่างที่มันห่างมากๆครับและมาเจอกับทีมระดับ LA Lakers แต่มีผลงานแบบนี้เนี่ยมันสู้กันไม่ได้แน่นอนครับ
อืม
สำหรับเกมหน้าเนี่ยนะพวกเขาจะเดินทางไปเยือน Sacramento Kings ครับในเช้าวันอาทิตย์นะครับตีห้าครับ
ในฝั่งของ LA Lakers หลังจากที่ตะลุยเกมเยือนมาเกือบสองอาทิตย์เกมวันนี้พวกเขาก็ได้กลับมาเล่นในบ้านค่ะแต่การเล่นในบ้านของพวกเขาในฤดูกาลนี้ค่ะเมื่อเทียบกับเกมเยือนแล้วนะคะมันแย่ต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆค่ะเขาชนะสี่แพ้สี่และเกมวันนี้ในบ้านของเขาเขาต้องการจะเก็บชัยชนะมาให้จงได้และเหมือนเป็นการทดสอบทีมด้วยนะคะว่าถ้าเกิดจะต้องเจอกับทีม
ไม่ค่อยดี
top top อย่างเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยเขาจะสามารถต่อสู้ได้ไหมและเปิดเกมมาค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันแย่มากๆโดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกค่ะผู้เล่นของ LA Lakers แต่ละคนเนี่ยดูเหมือนไม่มีพลังดูเหมือนไม่มีความมุ่งมั่นในการเล่นเลยนะคะจะมีก็แต่ LeBron James กับ anthony davis เท่านั้นค่ะที่ยังเป็นแกนหลักทำแต้มได้อย่างต่อเนื่องค่ะแฟนๆของ LA Lakers ดูแล้วตูนว่าส่ายหัวแฟนบางคนเนี่ยอาจจะเลิกดูไปแล้วก็ได้ค่ะเพราะว่าเกมของ LA Lakers เนี่ยมันไม่สนุกเลยค่ะตัวตูนเองเนี่ยก็เกือบจะไปเปลี่ยนเสื้อแล้วนะคะ
แน่
แต่ดีนะคะนะที่ไม่ทำอย่างนั้นค่ะเพราะว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่สุดยอดอีกเกมหนึ่งของ LA Lakers เลยก็ว่าได้เหมือนในช่วงพักครึ่งเนี่ยค่ะไปดื่มน้ำเพิ่มพลังเหมือนในหนัง
อืม
Space Jam กลับมาเนี่ยทุกคนดูมีพลังและก็ส่งพลังมาถึงผู้ชมทางบ้านด้วยจุดเปลี่ยนของเกมในวันนี้ค่ะก็คือการฟาวล์ครั้งที่สี่ของนิโคลาโยคิชและเมื่อนิโคลาโยคิชเนี่ยเขาต้องออกไปนั่งพักปุ๊บ
อืม
LA Lakers เนี่ยก็ใช้ small line up ค่ะหรือว่าจะเรียกว่า dead line up ก็ได้นะคะเอาตัว Montrezl Harrell มายืนเป็นเซนเตอร์แล้วก็เดินหน้าขยี้ค่ะแอดมินเอนะคะหลังจากที่กำลังยิ้มยิ้มมีความสุขค่ะหลังจากที่ดู LeBron James air ball ลูกโทษหลังจากนั้นค่ะเงียบกริบเลยค่ะมีแต่การส่ายหน้าโอ้โหสู้ไม่ไหวจริงๆในส่วนของ LeBron James เนี่ยค่ะก็เดินหน้าถล่มขยี้หน้าดูไม่ว่าจะเป็นการยิงสองคะแนนการยิงสามคะแนนค่ะการ rebound การโจมตีห่วงนะคะการเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษการ assist โอ้โหมีอะไรอีกไหมคะเนี่ยโอ้โหวันนี้ค่ะเดินหน้าทำ triple double ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งค่ะที่เขาแสดงให้เห็นว่าทำไมเขายังเป็นตัวเต็ง เอ็ม วี พี ในฤดูกาลนี้อยู่ในส่วนของเดนิส ชรูเดอร์นะคะวันนี้ก็ทำได้ดีค่ะตุนชอบมากๆรวดเร็วว่องไวแล้วก็ดูมีความมุ่งมั่นนะคะไม่ว่าจะเป็นการยิงสามคะแนนยิงสองคะแนนการพุ่งเข้าไปเอาบอลเนี่ยค่ะ ไวแล้วก็รวดเร็วมาก
อืม
สามสำรองค่ะ อย่างแทเรนฮอร์ตันทักเกอร์คาคูสมาค่ะ แล้วก็มอนเทรสแฮโรวันนี้ทำได้ดีนะคะ สำรองของ LA Lakers เนี่ยทำได้ดีกว่า Denver Nuggets มากมายค่ะ ในช่วง quarter สี่นะคะ ก็เดินหน้าขยี้ค่ะ โอ้โห วันนี้คว้าชัยชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ LeBron James ยี่สิบเจ็ด แต้ม สิบ rebound สิบ assist field goal หกสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เดนิส ชรูเดอร์ ยี่สิบเอ็ด แต้ม สอง rebound สี่ assist field goal เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์จบเกม LA Lakers เอาชนะ Denver Nuggets ไปได้แบบเหนือๆ หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ เก้าสิบสาม การทำ Triple Double ในวันนี้ของ LeBron James ถือว่าเป็นการทำ Triple Double ครั้งที่ สอง ของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้ และครั้งที่ เก้าสิบหก ของตัว LeBron James เอง และมากไปกว่านั้นค่ะ LeBron James สามารถทำแต้มอย่างน้อย ยี่สิบห้า แต้ม เป็นเกมที่ แปดร้อย ในชีวิตการเล่นของตัวเขาเอง ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บีเอ
อืม
เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เกมในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นเกมที่ ยี่สิบสาม ติดต่อกันที่ LeBron James สามารถทำแต้มอย่างน้อย สิบห้า แต้ม ห้า rebound ห้า แอสซิสต์ค่ะ ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ค่ะ ในจุดนี้นะคะ เขาทำลายสถิติของตัวเขาเองที่เคยทำเอาไว้ ยี่สิบสอง เกมติดต่อกันในสมัยที่อยู่กับ Miami Heat ในปี สองพันสิบเอ็ด โอ้โห จะเป็นลมค่ะ สุดยอดจริงๆนะคะ
ในเกมวันนี้นะครับจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าอย่างที่แอดมินตูนพูดเลยครับจังหวะที่ LeBron James airball เนี่ยกำลังมีความสุขวันนี้เป็นเกมของ Denver Nuggets แน่นอน แต่สุดท้ายมันไม่ใช่แบบนั้นโดนยิงสามคะแนนโดนลุยเป็นชุดๆเลยครับและหลังจากจบเกมเนี่ยมันมีประเด็นครับโอ้โหประเด็นนี้ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่จริงๆครับสื่อนี้ก็ถาม LeBron James ครับเกี่ยวกับเกม All Star ที่กำลังจะมีขึ้นที่แอตแลนตาครับตัว LeBron James เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดชัดเจนเลยนะครับว่าเขาบอกเลยว่าเขาไม่มีความสนใจที่อยากจะเล่น All Star เลยทั้งๆที่ตอนแรกเนี่ยทางลีก เอ็น บี เอ เนี่ยก็ออกมาบอกแล้วนะว่ายกเลิกการแข่งขัน All Star ที่จะมีขึ้นที่ Pacers เนี่ย
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาจัดกันอีกตัวเขาเนี่ยพร้อมนะครับถ้าเกิดจะไปเล่นเนี่ยเขาก็พร้อมแต่ไปแต่กายนะครับใจนี่ไม่เอาเขาบอกเขาอยากพักมากกว่ามันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการตรวจหาเชื้อไวรัสต่างๆเนี่ยก็เลยเข้าใจ
อืม อ่าฮะ อืม
LeBron James ในจุดนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเพื่อนๆต้องมองอย่างนี้ครับเราเราพูดในห้องข่าวแล้วว่า
ค่ะ
มันมีประเด็นเรื่องผลประโยชน์รายได้มวลรวมของ เอ็น บี เอ ที่มันหายไปเยอะมากๆครับจากไวรัสโควิด สิบเก้า นี่แหละการจัด All Star ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่ามาช่วยลีกในจุดนี้ครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อสหพันธ์ผู้เล่นทั้งหมดเนี่ยเขาตกลงออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยยังไง
อืม
LeBron James เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นเนี่ยก็ต้องทำตามครับแม้ว่าจะไม่ชื่นชอบแม้จะไม่ต้องการไปเล่นก็ตามแต่เขาก็ต้องทำครับนี่คือนักกีฬาอาชีพ
ค่ะ และสำหรับเกมหน้าพวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Detroit Pistons ที่พวกเขาแพ้มากว่า สิบห้า แต้ม ดูซิจะเอาคืนได้ไหมวันอาทิตย์ สิบ โมงค่ะ
เรามาปิดท้ายกันด้วย Play of the Day ครับหายไปนานครับหลายๆคนถามเข้ามาวันนี้เป็นใครไปไม่ได้ครับขอยกให้กับ
ค่ะ
Kelly Oubre Junior กับคืนแห่งชีวิตครับ
โอ้โห
ไม่ใช่จังหวะการทำแต้มนะครับแต่เป็นจังหวะการบล็อกครับโอ้โหจังหวะนี้เข้าไปบล็อกเสร็จแล้วตามด้วยท่าดีใจแบบ
เออ
เข้ามาในที่ของบ้านผมเนี่ย
ไหนขออีกที ขออีก เออ
โอ้โหเท่มากๆครับสำหรับ Kelly Oubre Junior วันนี้หล่อเหลือเกินโอ้โห
โอ้โห และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ ตารางอันดับในขณะนี้ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆคะวันนี้มี play ไหนที่เพื่อนๆประทับใจบ้างคะคอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างเลยค่ะท้ายสุดนี้นะคะอยากจะชวนทุกคนกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าสู่ อย่าลืมกดไลค์นะคะ
ช่วยกด sub ให้ด้วยนะครับ สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ลดลงมาอีกเยอะเลยครับ
ที่เราที่เราขอ เอ็น บี เอ ต้องการเลย จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคนค่ะนึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนขอบคุณนะคะ